อันนี้ด้านข้างหรือด้านหลังนะครับของ ผาซ่อนแก้ว มุมนี้จะไม่ค่อยได้เห็นนะที่ใครมาถ่ายภาพนะท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวต่างๆจะถ่ายด้านหน้าทั้งหมดนี้เป็นมุมข้างนะครับ เป็นมุมที่หาถ่ายยากเป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะฮะ เหมือนท่านนั่งแสดงธรรมอยู่ บรรยากาศนี้อยู่ที่เขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ผมก็จะมีบรรยากาศโดยรอบนะฮะให้ผู้ชมได้ชม นะฮะอันนั้นก็จะเป็นที่ บริเวณเขาค้อแล้วก็นี่คือ ผาซ่อนแก้ว นะฮะอาคารกุฏิสงฆ์นะครับแต่ละกุฏแต่ละกุฏนะฮะก็ทำแบบย้อนยุคสักนิดหนึ่งนะครับให้มันเข้ากับบรรยากาศของพื้นที่ให้เข้ากับบรรยากาศของต้นไม้นะครับให้แตกต่างกับรีสอร์ทไป นะครับถ้าไปทำแบบรีสอร์ทก็จะเหมือนรีสอร์ทเอ่อทั่วๆไปที่มองเห็นในเรียงรายในเขตเขาค้อนะครับเขาค้อตอนนี้อากาศเย็นมากนะฮะ อันนู้นฮะไกลสุดนู้นเลยก็จะเห็นริบๆๆๆมากังหันลม นะครับที่มีลมพัดพัดพัดอยู่นะฮะ พาท่านผู้ชมมาเที่ยววัด ผาซ่อนแก้ว เป็นบรรยากาศที่น่าเก็บไว้นะครับหลายคนหลายท่านที่ ไม่เคยมาก็เรียนเชิญนะครับ ถ้ามาตรงวันเสาร์ที่จะ มีการ ใส่บาตรหรือตักบาตรนะครับท่านผู้ชมที่มาแล้วก็จะได้ร่วมทำบุญใส่บาตรด้วยตักบาตรด้วยนะฮะข้าวอาหารแห้งต่างๆนะครับหรือท่านผู้ชมจะติดเอามาในรถนะไปซื้อตามห้างหรือตามอะไรก็ได้นะครับใส่รถมาแล้วก็เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับขอย้ำนะฮะประมาณเจ็ดโมง นะครับเจ็ดโมง เป็นต้นไปนะครับหลวงพ่อก็จะรอรับบาตรที่หน้า พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับท่านผู้ชมก็จะมาร่วมบุญการกุศลหรือร่วมใส่บาตรทำบุญได้นะครับอันนี้เป็นภาพด้านด้านหลัง นะผมเอามาเอามาฝากให้ผู้ชมได้ชมแล้วก็ เป็นบรรยากาศสบายๆ นะครับที่ผาซ่อนแก้วนะครับตรงนี้ก็เป็นอาคารทั่วไปนะที่ผมยืนอยู่นี้นะก็จะเป็นอาคารแบบนี้ เขาจะมีวิวนะฮะ เขาก็จะมาถ่ายรูปแบ้วกันนะครับ มาวัดนะฮะมันก็ดีอย่างหนึ่งนะเรามาทำบุญนะฮะเราก็ทำให้ครบเลยจะเป็น นะการใส่บาตรการไหว้พระการฟังธรรมการแต่ละอย่างเนี่ยถือว่าครบถือว่าโอเคนะครับบางคนมาบอกว่ามาผาซ่อนแก้วเนี่ยฮิตสุดเลยนะฮะเช็คอินถ่ายรูปว่ากูมาถึงแล้วเนี่ยพูดภาษาชาวบ้านนะกูมาถึงแล้วแค่นั้นนะฮะไม่ได้มาบอกว่ามาวัดแต่ไม่ได้มาทำบุญหรอกฮะมาถ่ายรูปเอาไปอวดไปอ้างกันอย่างนั้นฮะจะไม่ได้บุญนะครับจะไม่ได้บุญเราขอบอกขอบอกนะฮะ อันนั้นก็เป็นเรื่องของส่วนตัวของท่านท่านจะทำอะไรก็เรื่องของท่านนะฮะแต่เราก็บอกให้ท่านได้รับรู้แค่นั้นเองนะครับ
เออถ่ายรูปทำไมหน้าตาดีไม่รู้
อ๋อมันของธรรมดาครับพี่นะฮะพี่เขาคนหน้าตาดีนะฮะคนมาทำบุญจะหน้าตาดีอย่างนี้แหละครับ ถ้าไม่หน้าตาดีจะมาที่วัดเขาจะไม่ต้อนรับนะฮะถ้าถ้ามีเอ่ออะไรก็จะผวาไปหมดฮะกลางคืนก็ผวา <laughs> นะ ลูกศิษย์วัดนะทั้งสองคนเลย